สบายแท้
ทำไม
โอ้
โอ้ยบ่สบายดอก
โอ้
ตัวฉีกคัดเลี้ยวคือกัน
เอาสวัสดีครับมาอัปเดตเจ้าเดก้ากันหน่อย โอ้โห ช่างสิงเลยกระจุยแล้ว คุยกับเจ้าของรถยังไง
คุยยัง
ฮะ
บอกเราสื่อสีกอเล็กมาแล้ว
บอกยัง
บ่ทันเห็นพูด
เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์
ฮะ
เปอร์เซ็นต์
โอ้เปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์บอกยังเปอร์เซ็นต์น่ะ
มันต้องได้เหมาค่อยได้เปอร์เซ็นต์
ฮะ
เปอร์เซ็นต์ก็ได้เหมาค่อยได้เปอร์เซ็นต์
ดี
เปอร์เซ็นต์รายวันมันบ่ได้แล้ว มีแต่
อันนี้อันนี้คืออะไรขัดเหรอ
ครับแม่น
ขัดแล้วพ่นอะไร
คนกอเล็ก
พ่นเกาะเหล็กบ่
ครับ
โอ้
มันเป็นไข่ปลานะ ไข่ปลาคือ มันพ่องจากสีพื้นน้อยๆครับ
ข้างบนคือพ่นเกาะเหล็กหมดเลย แล้วก็ข้างบนทำสีอะไร
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน วันนี้ขัดข้างบนเสร็จไหม
ไอ้เสร็จครับ
เสร็จไหมนี่
ครับ
อ๋ออีกเจ้ามือเดี๋ยวพ่นสีนี่ ฮะ
คัดโป้โป้คัด อุ้ยแจ็คตีใจเดาจะได้ถือ
ดี
ครับ บ่ถึงเดือนดอกแล้วคันนี้
แม่นบ่
ครับ
ให้เวลาหามือเด้อ ฮะ
หามือ
เออ
หามือเลยตะโป้ซะแล้ว
ได้แต่โป้บ่ ให้เวลาห้าวันครับช่างสิงห์ตรงจบนะ งานนี้ นะ
หาวันเลี้ยวคือกันแต่นั่น พ่นเลย
<laughs> พ่นเลยวะ
พ่นเลยเลี้ยวเลย บ่ถึงหามือเลยแล้วเลย
อันนี้ตรงพ่วงข้างๆนี่ต้องต้องพ่นเกาะเหล็กไหม
นะครับ
พ่นเนี่ยประตูข้างๆเนี่ยพ่นไหม
ถามมันถึงเล็กกับพุ่นครับ
โอ้ต้องขัดดูก่อนใช่ไหม
บ่ถึง ครับ
อืม
บ่ถึงเล็กกับบ่พุ่น
เอ้ยวันนี้มาแต่เช้าเถอะเนาะ วันนี้ทำไมมาแต่เช้าเถอะเนาะ ให้เหตุงานย่านแต่บ่ได้คลิป
บุญทอง
มีงานให้เฮ็ดย่านแต่บ่ได้คลิป เอ้ยเงียบไว้เงียบเงียบ เงียบไม่มีตบตู้ อันนั้นขัดกระดาษทรายเบอร์อะไร
เบอร์แปดสิบครับ
แปดสิบ โอ้กระดาษทรายผมเนี่ยน่ะนะ
ฮะ บอลแล้วซื้อมาอยู่
ที่ <laughs> พอผมยังเหลืออยู่บ่
บอครับหมดแล้ว
เมื่อแล้ว
สีก็เล็กกับเบิด เหลือแน่แต่สีโก้ครับสีน้ำเงินหน่อยนึงสีบอลหน่อยนึง
อืม
เลกเกอร์หน่อยนึง
อืมอืม
แล้วก็อีกอย่าง
แลกเกอร์หน่อยหนึ่งสีบอลเหลือมันบ่
เหลือครับเหลือหน่อย
เขาเจ้าวางเจ้าเพชรอันนั้นให้คนนี้เด้อ
ครับเหลือพอพ่นจนอะไรอยู่
นั่นน่ะ สิได้ยกใช้ให้มันแล้ว
ครับ
อันนั้นก็เหลือน้อยหนึ่งอ่ะนะ ฟ้าทายนะ
สีหมดแล้วทีน่ะ
ฮะ
สีหมดแล้ว
สีเบิดแล้ว
ครับ
เฮ้ยเอาสีบอลใส่ก็ได้มั้ง
เอาสีสเปรย์มาก็ได้มาฉีดฉีดฉีด
สีบอล เอ้ยสีสีรองพื้น
สีรองพื้น
มันคล้ายกันบ่
มันบ่ขายปานใดดอก
บ่
รองพื้นมันก็ครับเอาเอาสีสเปรย์ก็ได้ครับมาเก็บน้อย
มีอยู่บ่
ๆต้องหาสีคล้ายๆสีสเปรย์คล้ายๆกระป๋องเพราะว่ามันบ่ได้ใส่หลายมัน
โอ้ อืม
เก็บเก็บหน่อย สีสเปรย์มาเก็บก็ได้ครับ
เอ๊ะใครขี่มอไซค์มาเมื่อกี้คือเงียบวะ ไม่มีเสียงตอบรับ สัญญาณไม่ค่อยดีหรือไง
อีเช้าอะไร
ฮะ
เช้าอะไรสามโมงสี่โมง
มาแต่เช้าเลยวันนี้
เอ้ยสายทำทองนี่ก็มีแต่ขนดินไปด้วยนะเนาะ
อืม มันต้องเอาลง
นั่นเนี่ย
นี่ต้นชุมแสง รดน้ำเยอะเขาเลยนี่
นี่เลยเยอะเนี่ยมันชอบน้ำเนาะ
ต้นนี้มันชอบน้ำ
ใช่ เห็นไหมมันเกิดแต่ตามคลอง
อืม เดี๋ยวรอดูผลิใบออกมาก็มีร่มแล้วนี่ เนาะ แล้วก็ตัดแต่งกิ่งไปเรื่อยๆ ให้มันขึ้นบน ให้มันสูงจักหน่อย ไปไปไหม
อืม
อ่าไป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 
เดี๋ยวผมจะอยู่เฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวผม
ไม่ได้ไป
ไม่ไอ้นั่นสักทีเนาะ
ไป ไปด้วยกันไปด้วยกันไป
ไม่ ผมไม่ได้เก้าสิบเหรียญสักทีเลย
อืม โอ้
เดี๋ยวอยู่กับช่างสิงห์นี่แหละอยู่เป็นเพื่อนช่างสิงห์เนี่ย
ช่างช่างสิงห์บอกว่าไม่ไม่ไม่ต้องการคนอยู่ด้วย
เดี๋ยวไม่ต้องการยังไง
ช่างสิงห์บอกว่าอยู่คนเดียวดีแล้ว แกบอกเดี๋ยวเดี๋ยวงานไม่เดิน
เดิน
ถ้ามีคนอยู่ด้วยอ่ะ
ดูอยู่ดูจอดรถ
ฮะ
ดูจอดรถเนาะ
ช่างสิงห์ หายเราอยู่บ่นี่ ฮะ ตอบมาเบิ่ง
อยู่ก็อยู่วะ
ฮะ
อยู่ก็อยู่อ่ะ
ผมจะชวนเราไปนำเราบ่ไปไหม
อ๋อ
เจ้าว่าจังไหนช่างสิงห์ ฮะ เจ้าว่าจังไหน
ไปไหนก็แล้วแต่สมัครใจเราแล้ว
ให้คอยพาเราไปบ่
นี่ก็แล้วแต่ตัวเราเด้อ
ไหนทำไมไม่ให้เขาซื้ออันนี้มาใหม่
เสียง
เนี่ย
ฝาโปร่งนะ
ซื้ออะไร
นั่นแหละเนี่ย
แกว่าแกจะเอาไฟเบอร์มาหล่ออยู่
เอาไปเบอร์มารอ
อยู่ตรงค้าง เรียกว่า
ทำไมไม่ใส่เสื้อ
ฮะ
ทำไมไม่ใส่เสื้อ
เออ
ใส่เสื้อไหมหัว
เหลาเสื้อเองแห้งยังเหลา เพิ่งตาก
ใส่เสื้อใส่เสื้อโอ้ย
เดี๋ยวฝนมา
จังใด
ชวนตาชัยไม่ไปวะ
ขัดน้ำแล้วมันเขาไปของ
ชวนไกชวนแกไปแกไม่ไปไหม ดูอะ
ตาย
เนี่ยแหละนี่แหละไม่ชอบฟังอะไรเลยเนี่ย ก็อย่างนี้แหละ ไม่ฟังเลย
คนแก่วิชาก็อายุหลายสิล่ะบ่ค่อยฟังดอก
ฮะ
เออใช
แกวิชาก็อายุหลาย
่
หัวดื้อนะ
อืม หัวลือหัวลั่นรอบเนาะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้นั่นนั่น
โอ้ย
โอ้เดี๋ยวก็ได้คลิปเลย
เอ้ยคอนเทนต์ไม่ค่อยอยากจะมาดอกนี่
อืม เออ นี่ตัวแสดงเลยแหละช่องนี้
เอา
เอาขึ้นแล้วเร็วเดี๋ยวครับเบโก
ไหน
ใส่เสื้อผิดด้าน
มันบ่แล้วดอก งานเยอะแยะเท่าแก่เพิ่นบ่หา นั่นแหละ
อืม ไปหาแล้ว บอกไม่ค่อยฟัง ก็เลยเบื่อแล้วจอดนี่เลย
อายุขุดขุดไปขุดมาขุด
สั่งสั่งซ้ายไปขวาสั่งขวาไปซ้ายไหม โอ้
อันแปลว่าเจตินเกิดมาไม่เคยเลี้ยงควาย
เซ็งเลย
เจตินเคยเลี้ยงควายไหม
ไม่เคยเลี้ยงเคยเลี้ยงแต่วัว
ตัวนี้แหละถึงไม่รู้ ถ้าคนก็เคยเลี้ยงควายนะเขารู้
เหรอ
นั่นแหละ
ทำไม
เอาเวลาเขาเป่าปีมันก็กินหญ้าเฮ้ย <laughs> มันเคยฟังบ่ มันเคยฟังบ่ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอีก
เมื่อวานน่ะผมได้ฟังอะไรในคลิปยายมาขายปลาทูให้เด็กเป็นไงนะ
โอ้ยยายบอกว่าหนูช่วยซื้อปลาทูยายหน่อย
เออ
ถ้ากินปลาทูยายแล้วจะฉลาด
อืม
แล้วดูมันก็ถามว่ายายขายเท่าไหร่อ๋อเข่งละสามสิบ
เข่งละสามสิบ
สามเข่งร้อย
สามเข่งร้อย
อ่า
เออตก
หนูมันก็ซื้อไปก็มันตกเก้าสิบบาท
เออตกเก้าสิบบาทสามเข่งตกเก้าสิบบาทเนาะ
อ่า ใช่แต่แต่แกก็บอกว่าสามเข่งร้อย
อืม อืม
แล้วหนูก็เลยก็ซื้อไป
อืม
ซื้อไปซื้อไปก็กินไป
เออ
แล้วแกเออ สามเข่งมันก็เก้าสิบบาท
เออ
แล้วทำไมยายขายให้ร้อย
เออ
แล้วก็ไปทวงยาย
เออ
ทวงยายยายก็บอกนี่แหละกินปลาทูยายปุ๊บหนูเริ่มฉลาดแล้ว
<laughs> อ๋อกินปลาทูยายไปหนูเริ่มฉลาดแล้ว
อ่าหนูเริ่มฉลาดแล้ว
อ๋อ
ก็รู้ว่าเข่งละสามสิบบาทสามเข่งเก้าสิบ
เออ เออ
เออ
อืม
นี่คำตอบสุดท้ายของยายนะยายบอกว่าเนี่ยหืนูกินปลาทูยาย
อ ม
ตกลงย้ายขึ้นบ่สิบบาท
หนูเริ่มฉลาดแล้ว บอกขึ้นแล้วเนาะ
ขึ้น
อืม
ก็ฉลาดแล้วก็รู้แล้วเนาะต่อไปก็ซื้อเก้าสิบบาทแล้ว
เออ อืม
ยายฉลาดกว่าหนูเลย
ยายฉลาดกว่า
ยายฉลาดกว่าไงก็เด็กน้อยมันไม่เคยกินปลาทู
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอามาจากไหนนี่
ไหน
เอามาจากไหน
โอ้หนังสือในหาเขาเยอะแยะ
ใช่ไหม
ได้ หนังสือในหาโอ้ยตอนที่ผมบวชเนนด้วยผมมีเรื่องเล่าเยอะแยะตอนผมขึ้นเทศนะ
อืม ใช่ไหม เออ
เรื่องเรื่องตามหนังสือตำราน่ะแหละ
อ๋อ
เอามาก็หกบ้างนะ
ศรีถนนชัยบ่
เอาก็สีถนนชัยเนาะ
ไป ไปเลยเด้อ
ผมชอบมากเลยนะศรีถนนชัย
ใช่สิง
ครับผม
เวลาเราเว้าอ่ะเจ้าฟังอย่างเดียวเด้อ
วันหนึ่ง
เจ้าอย่าไปเว้านำเรา
เนี่ยนะ
เออ
เดี๋ยวผมจะจำไว้
เอาช่างสิง
ผมจะจำไว้ใส่แล้วเนาะ
ถ้าถ้าถ้าช่างสิงแบบหูทวนลมคือช่างสิงเคยเลี้ยงควาย
โอ้ยบอกบอกบอกเคยหรอก
อืม ไปไปเฮาไปดีกว่าไป เดี๋ยวมันอยู่ไปเดี๋ยวชิงู
โอ้ยมาไกลเป็นเจ้าของบ่